สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน วิดีโอที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่า BigBlue O2 นวัตกรรมของคนไทยสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและโคโรนาไวรัสและเชื้อราได้ โดยพิสูจน์จากกล่องที่มีเฉพาะขนมปังวางไว้และน้ำหนึ่งแก้ว ท่านจะเห็นว่ามีการเกิดเชื้อราที่ขนมปัง อีกกล่องหนึ่งมี BigBlue O2 นวัตกรรมของคนไทย และขนมปังอยู่ร่วมกัน เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีเชื้อราเกิดขึ้น นี่คือนวัตกรรมของคนไทย ที่สามารถจะดูแลสุขภาพคนไทย ให้ปลอดภัยจากเชื้อโคโรนาไวรัสแบคทีเรีย H1N1 H5N1 ดูแลกันสุขภาพนะครับ BigBlue O2 พร้อมที่จะดูแลสุขภาพของคนไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันครับ